สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ คำนิยามอันหนึ่งคือ P T S D นะคะ uh, Post Traumatic Stress Syndrome. uh, a lot of medical people is already know what it is, but for อ้าว อันนี้ภาคภาษาไทย แต่สำหรับ คนทั่วไปอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะ คือมันคืออาการ ทางจิต ที่เกิดขึ้นกับบุคคลซึ่ง เข้าไปอยู่ใน ที่ ที่ มีความโหดร้ายทารุณหรือว่า เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีที่เกิดกับตัวเอง หรือแค่ เราคนคนนั้นเห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วมันทำให้ มันทำให้มีผลต่อสมองนะคะทำให้คนคนนั้น มีอาการ ทางจิตที่ อย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับ คน จาก ประเทศที่ค่อนข้างจนหรือประเทศที่มันมี สงครามนะคะเขาเขาจะจะมีอันนี้เยอะ บางคนก็สามารถที่จะแบบเก็บ เก็บไว้ได้ลึกๆ แล้วก็มีอาการแสดงออกที่ปกติ เพราะว่ามันเห็นบ่อยนะคะ บางคนก็ ไม่ได้ บางคนก็สู้กับมันไม่ได้ก็เลยต้องกลายเป็นแบบคน ซึ่งมีจิตผิดปกตินะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึง P T S D ของตัวทิปเองนะคะ เมื่อประมาณ สี่ห้า ขวบทิปอยู่บ้านสวน แล้วญาติเนี่ยเขาปลูกเขามีสวนนะคะเขาก็ปลูกสารพัดเลยสารพัดทุกอย่าง แล้วมันมีต้นกล้วย กล้วยกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าซึ่งบางทีก็เกิดขึ้นเอง โดยนก <laughs> นะคะ แล้วพอกล้วยมันสุกเนี่ยเราก็ไปเด็ดกินกัน ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปเด็ดกิน พอกัดเข้าไปเนี่ยขนเราเนี่ยลุกเลย เพราะมันกัดไปเจอเม็ด ซึ่งมันขรุขระดำเม็ดเล็กๆ แล้วก็มีเต็มไปหมดเลยข้างในเหมือนมันคงเหมือนกล้วยกล้วยป่านะคะอ พอกัดแล้วมันก็แบบมันขยะแขยงมาก แล้วหลังจากนั้นคือลูกนั้นก็ไม่กินเลยนะคะพอกัดปุ๊บ ทิ้งเลย แล้วหลังจากนั้น ทิพเองก็ไม่เคยกินกล้วยน้ำว้าอีกเลย ตั้งแต่อายุสี่ห้าขวบจนถึงอายุ หกสิบกว่าเนี่ยหกสิบ ประมาณเนี้ยนะคะ จนกระทั่งเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ฮาวายแล้วเรามีที่เราก็เลยปลูกกล้วย แล้วกล้วยที่บ้านเนี่ยจะเป็นกล้วยที่ออร์แกนิก นะคะ จะ ทำปุ๋ยเองทุกอย่างจะทำเองแล้วก็เอาเอาแค่ปุ๋ยออร์แกนิกที่เราทำ เพราะนั้นกล้วยจะออกมาค่อนข้างสะอาด แล้วเมื่อวานเนี่ย เครือหนึ่งตัดมานะคะ แล้วลูกมันก็สวยมากเลย สวยมาก เมื่อวานก็เลยใจกล้าลองทานดู เพราะว่าก่อนหน้านี้ มีหลายรุ่นแล้วเขา เราแจกหมดนะคะ เขาก็บอกโอ้โหมันหวานมากมาอร่อยมาก เราก็เลยลองทานดูดูซิว่ามันจะหวานจริงหรือเปล่า พอ กินเข้าไปปรากฏว่า PTSD ของกมลทิพย์หายเลย เพราะว่ามันหวานกลมกล่อม แล้วก็ เออ เรารู้แหละว่าว่ามันมีวิตามิน มีสารอาหารที่สำคัญเนี่ย แต่เราไม่เคยทานเลย จนเมื่อวานเนี่ย PTSD ของกมลทิพย์ที่เกี่ยวกับ กล้วยน้ำว้าก็หายไปเลยค่ะ อันนี้คือ PTSD ย่อยๆนะคะ แล้วเราคุยกัน ใน วันต่อไปค่ะ